โอ้โหสวัสดีทุกคนนะจ้ามือโปรมาแล้วครับเซียนตัดขาเห็ด
ลองซ้อมมือก่อน
ซ้อมมือ
ซ้อมมือก่อน
เพราะว่ามือไม่ดีเอ้าทำไมไม่มองข้างหลังอะข้างหลังก็ดกเก่ง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก็เหยียบ
นี่นะเห็นไหมดกเก่ง อือหือ วันนี้ก็ ลงเครื่องก็ร้อนตูดเลยนะครับคืออยู่บ้านไม่ได้นะครับ ลงเครื่องตีห้านะครับเข้าป่าเลยนะครับโอ้โห
เก็บของเสร็จมาป่าปั๊บ
มือโปร
ปวดหลังนะเธอ
ปวดหลัง
เออ
นั่งนี่
นั่ง มีตัวช่วยบล็อก
ดกมาก แยกกะมือโปร มือโปรอยู่ฝั่งนั้น เขามาหาที่ดกๆจะได้รีบไปเก็บเห็ด มัวแต่เล็มลูกใหญ่ไม่ไหวจ้ะ เดี๋ยวไม่มีเวลาเก็บเห็ดน้อย ฝนก็ตั้งเข้ามานะจ๊ะ ดูป่าตรงนี้ใบมันจะแดงๆกว่าทางอื่น ดูไปตรงนู้นเขียวๆเห็นไหม อ่ะ ตักแบบนี้ดีกว่าจ้ะ
จากบ้านแชอจากแม่ที่รอคอยทางท่องคำว่าสู้อยู่ทุกก้าวย่างบนเส้นทางที่ยังยาวไกล มาอยู่ฟินแลนด์ดินแดนอันศรีวิไลคิดถึงหน้าแม่แล้วน้ำตาไหลลูกอยากกลับไปแช่ออ สาวแซวลบคำว่าท้อจากใจไม่รู้อีกนานเท่าไรจะได้กลับไปแซอ ลูกยังจำมัน ในวันจากน้ำตาไหลคลอสู้ทุกวันเพื่อฝันที่รอผู้สาวแซอลืมท้อจากใจ ถึงอยู่ต่างแดนแต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์หากินอยู่ต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแชออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นานุนตักมารดาที่บ้านแชออ สาวแชออคิดถึงถิ่นดินแม่นาที่โรยใส่หัวเพื่อบอกใจเตือนตัวไม่ให้ลืมถิ่นดินแดนแซออมาอยู่เมืองใหญ่คิดถึงแม่นาน้ำตาไหลคลอคิดเห็นหน้าแม่ที่เฝ้าคอยรอ ผู้สาวแซออเลยท้อไม่เป็น ถึงอยู่แดนไกลแต่หัวใจไม่ลืมไทยแลนด์หากินในต่างแดนคิดถึงอ้อมแขนแม่นา หากลูกได้ดีจะกลับแชออคือคำสัญญา จะกลับมากอดแม่นานุ่นตักมารดาที่บ้านแชออ จะกลับมากอดแม่นา นุนตักมารดา ที่บ้านแชออ
เต็มคุเลย ดูมือโปรดูกระตักยังไง ไม่เอาแต่ใบไปไหมน่ะ
ไม่รู้ เอาแต่ใบหรือจะเอาแต่หน่วย
สอยแต่ใบไปไหมน่ะ
เอาแต่ลูกเน่าๆไว้เปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> สุดยอดมือโปร
มาดูมาดูที่
ไปเมืองไทยสามอาทิตย์จ้ะ แบบสอยเอาสอยเอาเลยจ้ะ
นี่มี
นู่นน่ะลูกใหญ่นู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะข้างหน้าแล้วนู่น
ตรงนั้นมันเขียวๆมันน่าจะตักดีป่ะ
ไปดิ
ลูกใหญ่เหมือนกัน
โอ้ไปสอยดูมือโปก่อน โอ้ เฮ็ดก็อยากได้
ก็อยากได้ ผลไม้ก็อยากได้
ผลไม้ก็อยากได้
มาแล้วต้องเอาให้มันคุ้ม
โอ้จะเอามือไหนไป
ลูกเล็ก
ขนาดมือผ่ามานะเนี่ย
เล็กเล็กเล็ก
เออลูกใหญ่ดิเอ้ยลูกดกป่ะ
เล็กหรือใหญ่
ดกดกดก
เล็กเหรอ
โอ้โห
สอยเอาแต่ข้างบนสิ
โอ้ยเก็บให้หมดเลยเนาะว่าเก็บอะไรลวกๆนั่น
เอาเดี๋ยวเราก็มาเล็ม
โมเล็มยังไงเอาให้หมดเลย
แกว่าลูกเล็กเนาะ
ไม่
เอาไปทำไมลูกเล็ก
เอาทั้งต้นเอาทั้งต้นไป
ไม่ลูกเล็กจะเอาไปทำไม
เอาไปทั้งต้นนะเนาะเสียดาย
ปวดหลังแล้วเนี่ย
บอกเต็มแล้วก็ยังเก็บอีกเนาะ เต็มแล้วก็บอกยังเก็บอีก
เอาก็เห็นลูกโตก็เสียดาย
กับมัน <laughs> กำลังมัน โอ้ย ถึงชั่วโมงไหมถังหนึ่ง โอ้ย แบกออกจากป่าไปไหม
ไม่ถึงชั่วโมงหรอกโอ้โหแกใส่ลงกับฉันอีก
เขย่า เขย่า
เขย่าลงอีก
เออ
ฉันอุตส่าห์บอกว่าเอาไปเทที่นู่น
เทไหน
เทบนรถไงจะได้ไม่ถือหนักไป
ของให้สัตว์กิน
อืม
นี่ดูพลุงพลังครับมือปู เดินออก เอาเบาะมาไม่ได้นั่งนะครับ
เขาบอกว่าให้ตูดนั่งก็ไม่มานั่ง
เห็นเห็ดก็
จะมานั่งคน
ตาก็เหลือบมองเห็ดนะครับ อยากเก็บเห็ดนะครับ เดินออกทางนั่นแหละ นี่ก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเนาะ เดินไปนู่นน่ะ นั่นแหละ เดินไปตามมันน่ะเบาะนะไปออกไปทางที่เขายิงซัดน่ะ ไหวไหมอ่ะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปเก็บเห็ด บ๊ายบาย